กางร่มหน่อยปะครับ โอ้เดิมมันจะเป็นตลาดไร่ขิง โอ้โห สวย อุทยานการศึกษาวัดไร่ขิงนะ คะ มาวัดไร่ขิงอีก โอ้โหสวยงามมาก โอ้เก็บน้ำไว้ธรรมชาตินะพ่อเนาะ เข้าได้ครั้งเดียวนะ ข้างเดียวเข้าได้นะ แต่จะไปล้างมือ